เปิดบ้านเล่า อี พี นี้เราจะมาเล่าถึงความต่างระหว่างสองคนนะครับ ความต่างระหว่างสองคนเป็นยังไงนะครับ วันนี้ HC Boy และเพื่อนๆ จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับว่าความต่างระหว่างสองคนเป็นในรูปแบบไหน
Okay.
ความต่างระหว่างสองคนนี้คนแรกนะครับ เขาจะมีชีวิตอยู่ในการทำงานเพื่อตัวเอง แล้วก็เพื่อคนอื่นด้วย
โอ้ยเข้าห้องน้ำกูเด้อ เออเออ พุทธาพุทธา
สำหรับอีกคนคนหนึ่ง เขามีชีวิตในการทำงานแค่คนคนเดียว แล้วก็เพื่อตัวของเขาเอง
โอ้ เจ็บท้องเลยหมอเข้าห้องน้ำก็เด้อเพื่อน เออเออ เข้ารถเข้ารถ
แต่สองคนนี้ใครจะประสบความสำเร็จได้ยั่งยืนกว่ากันครับ ระหว่างคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อตัวของเขาเอง กับคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อคนคนอื่นด้วย แน่นอนอยู่แล้วว่า เขา คนคนนั้นก็คือคนที่มีชีวิตเพื่อตัวของเขาเอง และเพื่อคนอื่นด้วย เขาก็จะประสบความสำเร็จได้นานกว่ากัน เพราะอะไรครับ เพราะคนที่มีชีวิตอยู่เพื่อคนคนอื่นด้วย เขาจะมีความรัก
เอ้าไม่ใช่หมอ โอ้ย สบายดีนะสบายดีนะสบาย
มากกว่าคนที่มีชีวิตแค่ตัวของเขาเองครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันครับ แต่ใครจะประสบความสำเร็จได้ยั่งยืนมากกว่ากัน ก็อยากให้เพื่อนได้พิจารณาและเลือกเป็นคนคนในรูปแบบที่ ประสบความสำเร็จได้ยั่งยืนกว่ากันครับสำหรับเพื่อนๆที่ ชอบความต่างระหว่างสองคนใน อี พี นี้ก็อยากให้เพื่อนๆได้กดไลค์ให้แก่พวกเรา และกดแชร์ แล้วกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วมาคอยดูกันว่าเปิดบ้านเล่า อี พี หน้า เราจะพาเพื่อนๆไปเล่าถึงอะไรกัน เล่าในรูปแบบอะไรกัน ก็สามารถกดติดตามได้นะครับสำหรับ อี พี นี้เราขอปิดบ้านเล่าเพียงเท่านี้นะครับ